สองคน นั้นโยนตามช่อง อีกคนหนึ่งมอง เห็นแต่โคลนตม แต่อีกคนสายตาแหลมคม มองเห็นดวงดาวแพรวพราว Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางและว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น เป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big วัน เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์ หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาล่ะนะครับ วันนี้ผม Nakarin มีดหมอก็ยินดีต้อนรับนะครับทุกๆท่านนะเข้าสู่การเยี่ยมชมนะ เครื่องรางหรือว่า วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับนะก็อีกหนึ่งวันที่มีโอกาสได้เข้ามา พูดคุยได้เข้ามาทักทายกันนะครับ ผมเองก็ อดที่จะคิดถึงนะครับก็คือ แฟนคลับทุกๆท่านก็คือไม่ได้ก็ว่างไม่ได้ว่างเป็นอันว่า อยากจะเข้ามานั่งพูดคุยนะครับ อยากจะเข้ามานั่งนั่งทักทายนะ เกี่ยวกับ แฟนคลับทุกๆท่านนะครับนะและที่สำคัญนั้น อยากจะนำเอานะครับวัตถุมงคลหรือว่าเครื่องรางนะของครูบาอาจารย์ของเรานะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับแล้วก็หลวงพ่อลงหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยนะหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ ก็พยายามที่จะนำเอาความหลากหลายนะครับโดยเฉพาะมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานั้น มีหลากหลายยุคนะครับหลากหลายสมัยด้วยกันนะ ก็ ถ้าพูดถึงมีดหลวงพ่อเดิมนะครับท่านก็ได้แบ่งเอาไว้นะครับนะ สามยุคใหญ่ๆนะไม่ว่าจะเป็นมีดยุคต้นนะครับแล้วก็จะเป็นมีดยุคกลางหรือว่าเป็นมีดยุคปลายนะ พูดถึงมีดยุคต้นนะครับหลวงพ่อท่านได้เริ่มสร้างตั้งแต่ปีสอง สี่ห้าศูนย์ ไปจนถึง สองสี่เจ็ดศูนย์ นะครับประมาณนี้นะ อันนี้ถือว่าเป็นมีดยุคต้นทั้งหมดนะครับเล่มไหนที่สร้างอยู่ในปีที่ผมได้เรียนไปก็จะเป็นมีดยุคต้นทั้งสิ้นเลยนะ จากปี สองสี่ห้าศูนย์ ไปถึง สองสี่เจ็ดศูนย์ นะครับ ต่อจาก สองสี่เจ็ดศูนย์ นะครับไปถึง สี่แปดศูนย์ นั้นก็จะเป็นมีดยุคกลางนะ จาก สองสี่เจ็ดศูนย์ ไปถึง สองสี่แปดศูนย์ อันนี้เป็นมีดยุคกลางทั้งหมดนะครับ ต่อจาก สองสี่แปดศูนย์ ไปถึง สองสี่เก้าสี่ อันนี้ก็จะเป็นมีดยุคปลายนะ แต่ถ้า เกินจากนั้นนะครับนะก็ถือว่าไม่ทันหลวงพ่อนะก็ถือว่าเป็นมีดลูกศิษย์ไปนะครับนะ เอาล่ะนะครับก็นะพูดถึงหลวงพ่อเดิมนะครับนะเป็นที่รู้จักกันในนามของเทพเจ้านะครับเมืองศรีแควที่สำคัญนั้น ชื่อเสียงของท่านนั้นต้องบอกว่าคาจรคาจายนะครับไปทั่วทุกหนทุกแห่งนะทั้งในและต่างประเทศต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยนะ และที่สำคัญนะครับแต่ถ้าเอ่ยถึงมีดหมอแล้วคนก็ส่วนใหญ่ก็จะ มักจะนึกถึงมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับนะ เรียนตรงๆนะก็ เวลาเขาหาเนี่ยเขาจะหามีดหมอหลวงพ่อเดิมนะ ที่สำคัญนะครับถ้าเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมจริงๆนั้นต้องบอกว่า ราคาค่อนข้างที่จะพอสมควรนะครับนะหากท่านไหนที่อยู่บนเส้นทางเครื่องรางนะครับนะ ก็คงพอจะทราบกันดีนะ อ่านะครับนะ อ่าเป็นมีดที่ในเขาเรียกว่า อ่าเบอร์หนึ่งของประเทศไทยนะครับนะก็ใครก็อยากจะมีไว้ในครอบครองว่างั้นนะ เอาล่ะนะครับวันนี้ก็นะครับที่ท่านเห็นหน้ากล้องนะครับก็จะเป็นมีดส่วนหนึ่งที่ผมได้ สะสมนะครับที่ได้รวบรวมนะที่สำคัญนั้น สมัยก่อนนะครับตอนอายุเด็กๆนะครับตอนอายุน้อยๆอยู่นี่ก็ไม่อยากที่จะ ทำสิ่งเหล่านี้นะครับนะ แต่พออายุมันมากขึ้นนะครับนะอายุมากขึ้นนะตอนเด็กก็อยากจะสะสมอย่างเดียวอยากเก็บอย่างเดียวนะครับไม่ต้องการที่จะแบ่งปันให้กับใครเลยนะประมาณนี้นะ อ่านะครับแต่พออายุมันมากขึ้นนะครับนะ อ่าตอนนี้อายุก็ใกล้ๆจะเจ็ดสิบปีนะครับก็ถือว่าเอ่อความคิดมันเปลี่ยนนะพอมานึกถึงเจตนารมณ์ของหลวงพ่อเดิมนั้น ท่านก็ สร้างมีดขึ้นมาเพื่อที่จะจำหน่ายจ่ายแจกนะครับนะ ให้กับ ญาติโยมหรือว่าศิษยานุศิษย์นั่นแหละนะครับเพื่อที่จะไปช่วยเหลือผู้คนป้องกันตัวนะ พูดถึงการมีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้นก็คือ พุทธคุณและอานุภาพก็เรียกว่ามากเหลือเกินนะครับนะ มีเพื่อที่จะพกพาติดตัวป้องกันนะครับนะแล้วก็ไปไหนมาไหนนี่ก็จะทำให้ก็คือแคล้วคลาดปลอดภัยได้ประมาณนี้นะ อ่าก็สิ่งที่เรามองไม่เห็นเขาเรียกว่าสิ่งลี้ลับนะครับนะวิญญาณร้ายนะภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายอะไรต่างๆพวกนี้ก็ เรามองไม่เห็นนะ อ่าโดยเฉพาะคนใช้รถใช้ถนนนะครับก็เรียกว่าบนถนนนี่นะ ก็ไม่รู้ทุกตารางนิ้วนั่นแหละนะทุกตารางนิ้วก็คือ มีวิญญาณนะครับนะเป็นยามีทั้งวิญญาณดีทั้งวิญญาณร้ายนะก็คือ อ่าทั่วโลกใบนี้แหละว่ากันง่ายก็เนื่องจากว่าโลกเราเกิดมาไม่รู้กี่ล้านปีนะครับนะนอกจากที่จะเป็นซากพวกสัตว์ต่างๆแล้วก็จะเป็น ซากคนนะครับนะทับถมลงไปในแผ่นดินนี่ก็เรียกว่าไม่รู้ กี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านนะครับวิญญาณว่ากันง่ายนะครับต้องบอกว่าเยอะจริงๆนะ นะก็เพราะนั้นมีดหมอหลวงพ่อเดิมก็มีไว้เพื่อที่จะทำการนะครับนะปกป้องคุ้มครองนะ ในขณะที่เราเดินทางไปไหนมาไหนนั่นแหละนะ เอาล่ะนะครับวันนี้ครับที่ท่านเห็นอยู่ก็จะเป็นมีดส่วนหนึ่งนะครับที่ผมได้มาวางบน background ให้ท่านได้รับชมไปด้วยก็ล้วนแต่ว่าเป็นมีดด้ามงาฝักไม้นะครับนะ มาวางให้ท่านได้ชมแต่ที่จะมาเปิดนะครับให้ท่านได้ชมจริงๆก็จะเป็นมีดเล่มนี้นะครับนะเป็นมีดปากกานะ ด้ามงาฝักงานะครับมีความยาวก็เฉพาะใบอยู่ที่สามนิ้วนะครับสามนิ้วประมาณนี้รวมด้ามฝักห้านิ้วเป๊ะพอดีเลยประมาณนี้นะ จะให้ท่านได้ชมนะครับนะเอาล่ะนะครับผมจะใช้เวลาสั้นๆนะครับไม่ต้องการที่จะใช้เวลาให้เนิ่นนานนะ อ่านี่นะครับเป็นมีดถือว่าเป็นมีดอีกเล่มหนึ่งนะครับนะเป็นมีดอีกเล่มหนึ่งที่นะ อ่าเขาเรียกว่าเป็นมีดชั้นครูเลยก็ว่าได้นะครับเป็นมีดที่หายากมากเลยทีเดียวนะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับจะซูมนะ อ่าให้ท่านได้เห็นนะครับนะ ก่อนเข้าไปชมในส่วนของภายในเราก็มาดูในส่วนของภายนอกนะครับนะชมให้แบบนะ อ่านะครับนะส่วนใหญ่เวลาเราดูมีดนะครับก็โฟกัสไปที่ ความสมบูรณ์ของภายนอกก่อนนะ อ่านะครับนะมีความสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนนะครับมีดแบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นมีดผู้หลักผู้ใหญ่เขาใช้กันนะครับ อ่าเป็นมีดผู้หลักผู้ใหญ่เขาใช้กันนะก็ จะเห็นได้ว่ายังนะครับต่อให้นานกี่ร้อยปีก็เรียกว่ายังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่ก็เนื่องจากว่า เขาใช้แล้วเขารักษานะครับนะ โดยเฉพาะมีดเล็กๆนี่ก็จะพกพาติดกระเป๋านะครับนะไปติดต่อนะ ธุรกิจหน้าที่การงานอะไรต่างๆพวกนี้ก็สามารถที่จะพกพาไปด้วยได้ตลอดเลยนะครับนะจะเป็นในเรื่องของ เมตตานะครับมหานิยมไปยันนุละมหาอุดนะครับเรียกว่าใครเห็นใครรักใครเห็นใครชอบใครเห็นใครเมตตานะ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่านะครับเราจะไปไหนมาไหนนะครับนะ เดินทางไปไหนก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าไปแล้วมีใครมองใครเห็นมีแต่คนรักคนชอบนะ มันก็คงจะยากคนที่จะคิดมาทำลายนะ อ่าก็เรียนตรงๆแบบนี้นะครับนะอ่าคงจะยากนะเพราะฉะนั้นก็ มีข้อแรกนะครับนะก็น่าจะเกินพอนะ ไปไหนมาไหนก็ไม่มีใครที่คิดจะทำร้ายนะครับนะอันนี้จะเป็นแหมนะครับนะระหว่างแหมโคนฝักกับ แหมรัดฝักกับแหมรัดกัน <coughs> นะ ให้ท่านได้ชมก่อนนะครับรายละเอียดอะไรต่างๆวันนี้นะ อ่านะครับเป็นมีดสองกษัตริย์นะครับมีดสองกษัตริย์ก็หมายความว่ามีนาคกับมีเงินแต่ถ้าเล่มไหนมีทองเข้ามาเกี่ยวข้องอันนั้นเขาเรียกว่ามีดสามกษัตริย์นะ ที่สำคัญที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็จะเป็นมีดนะครับเป็นแหมเจ็ดเก้านะแหมเจ็ดเก้าก็นับดูได้นะครับข้างล่างเส้นใหญ่ๆก็จะมีอยู่สามเส้น เหนือบนขึ้นมาก็จะเป็นเส้นกลางเขาเรียกเป็นเส้นใหญ่นะครับเป็นเส้นที่สี่แล้วก็นับมาห้า หก เจ็ดข้างบนสามเส้นเช่นเดียวกันนะ ส่วนตรงเส้นบนนะครับเป็นแหมเก้าก็ข้างล่างสามนะครับข้างล่างสามเหมือนกันนะเส้นใหญ่เส้นที่สี่แล้วก็นับขึ้นมานะครับนะห้า หก เจ็ดเส้นที่แปดเป็นเม็ดไข่ปลานะเส้นที่เก้าก็จะเหนือเม็ดไข่ปลาขึ้นมานะครับอันนี้ก็ เอามาให้ท่านได้ชมนะครับนะนี่ความงดงามนะครับที่สำคัญนั้น ยังมีความอุดมสมบูรณ์นะครับนะโดยเฉพาะที่เหน็บนะครับนะเรียกว่ายัง สมบูรณ์ยังอยู่ครบถ้วนนะอันนี้ก็คือให้ท่านได้ชมภายนอกนะ นี่มาดูในส่วนนะครับนะนี่นะครับนะเป็นแหมรัดส่วนปลายฝักนะ อ่านะครับก็ถือว่ายัง อ่า มีความงดงามนะครับนะยังอยู่ครบถ้วนอยู่นะครับและก็เป็น ฝักงานะครับนะเป็นฝักงานะ อ่าก็อย่างที่ผมได้เรียนไปมีดแบบนี้เป็นมีดที่เขา ดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะครับเวลาใช้มาก็จะชโลมน้ำมันเก็บไว้ นะ การใช้มีดหมอเนี่ยก็ไม่ต่างกับการใช้อาวุธปืนนะครับถ้าท่านไหนเคยใช้อาวุธปืนแล้วก็พอจะทราบดีคงไม่มีใครหรอกนะครับที่จะปล่อยให้เคลอะนะ เลอะเทอะเคลอะคละอะไรต่างๆมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับโดยเฉพาะมีดขนาดเล็กเนี่ยเป็นมีดที่พกพาติดตัวไปไหนมาไหนได้ตลอดเลยนะ อ่าไม่ใช่จะไปวางที่หิ้งพระอย่างเดียวนะครับนะเขาจะพกพาติดตัวในขณะที่เขาเดินทางออกจากบ้านไปพบปะพูดคุยติดต่อเจรจา ทำธุรกิจอะไรต่างๆคนนี้ครับก็อย่างที่ผมได้เรียนไปเบื้องต้นนะก็เรียกว่าเป็นที่ นิยมนะครับของผู้คนมากๆนะครับนะในส่วนของด้ามก็ งดงามนะครับในด้ามก็งดงามมากเลยนี่นะครับนะเรียกว่าตรงปลายด้ามนะด้ามแบบนี้เขาเรียกเป็นด้ามจำปีนะครับ นะมันมีมีดพูดถึงมีดปากกาเนี่ยจะมีมีดด้าม ตัดแล้วก็จะเป็นมีดด้ามจำปีนะด้ามตัดผมก็เคย เอามาทำคลิปนะครับให้ท่านได้รับชมอยู่นะก็คลิปที่ผ่านมาก็จะ ใช้นะครับนะก็คือจะพยายามนำความหลากหลายนะพยายามจะหมุนเวียนเปลี่ยนนะครับนะ มีดทุกยุคทุกสมัยนะที่สำคัญรูปแบบของมีดต่างๆนะครับโดยเฉพาะมีดยุคต้นนั้นเป็นมีดที่ยังไม่มีรูปแบบที่ชัดเจนนะก็เรียกว่า คนดูไม่เป็นก็จะทำให้สูญเสียโอกาสได้นะครับแต่ที่ท่านเห็นอยู่นี้จะเป็นมีดยุคกลางนะครับนะเป็นมีดยุคกลางนะ มีดปากกาด้ามงานะฝักงานะครับที่สำคัญเป็นด้ามจำปีนะครับลายของงางดงามมากนะครับนี่ตรงปลายด้ามนะ พยายามให้ท่านได้ได้เห็นให้ท่านได้ชมนะครับเอาล่ะครับพอชมในส่วนของ ภายนอกนะครับนะพอชมในส่วนของภายนอกเสร็จปั๊บก็มาลองมาชมในส่วนของภายในนะ อ่านี่นะครับผมพยายามจะให้ท่านได้ เห็นนะครับนะความงดงามของแหมรัดฝักรัดกันทั้งหมดเลยนะครับนะยังถือว่า ยังอยู่ครบถ้วนนะครับที่สำคัญนั้นยังมีความสมบูรณ์นะ ในทุกๆส่วนของมีดเล่มนี้นะครับนะ เอาล่ะครับพอดูในส่วนของภายนอกนะครับก็มาดูในส่วนของภายในบ้างนะ อ่านี่นะครับก็นะครับนะ สำหรับมีดเล่มนี้ก็จะเป็นนะครับลายเสมาใบโพนะครับนะลายเสมาใบโพเต็มใบ นะนี่ครับก็ถือว่า งดงามนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตก็จะพยายามจะซูมให้ท่านได้ ได้เห็นรายละเอียดนะครับนะ ที่ท่านเห็นอยู่นี้จะเป็น ลายเสมาใบโพเต็มใบนะครับนะ ลายเสมาใบโพเต็มใบเรียกว่าที่สำคัญนั้นจะเป็นศิลปะของช่างสอน นะพูดถึงช่างสอนนั้นก็ จะเป็นช่างที่เบอร์ต้นๆนะครับเป็นช่างที่เบอร์ต้นๆของ ทางวัดหนองโพหรือว่าของหลวงพ่อเดิมของเรานี่แหละนะ อ่า อ่าช่าง ที่ยุคกลางนะครับนะก็จะมีหลายท่านด้วยกันนะ ไม่ว่าจะเป็นช่างชิมนะครับแล้วก็จะไปช่างสอนนี่แหละครับกับฝีไม้ลายมือของท่านนะครับจะไปช่างแมน ช่างไข่ช่างทินช่างถมอย่างนี้เป็นต้นนะ อ่านะครับแต่ที่ได้เราอ่าที่พวกเราได้พบเห็นมากที่สุดนะครับได้พบเจอมากที่สุดก็จะเป็นสองช่างนะ อ่าสองช่างนี้ก็เป็นช่างชิมกับช่างสอนนี่แหละนะครับนะอย่างเช่น มีดเล่มนี้นะครับที่ท่านกำลังรับชมอยู่ในหน้ากล้องขณะนี้นะครับก็จะเป็นศิลปะของช่างสอนนะเป็นเสมาใบโพเต็มใบนะ พูดถึงช่างสอนก็นะครับนอกจากจะเป็นช่างที่นะมีฝีไม้ลายมือที่ดีแล้วนะครับที่ยิ่งกว่าก็คือเป็นผู้ที่มีความซื่อตรงเป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์นะ ต่อทางวัดหนองโพนะครับต่อทางวัดหนองโพนะ อของหลวงพ่อเดิมนะครับนะวัดหนองโพแล้วก็หรือว่าหลวงพ่อเดิมของเรานี่แหละนะ หลวงพ่อเดิมท่านก็ได้คัดสรรเอาไว้นะครับนะ ช่างที่มีฝีมือที่สำคัญนะเป็นช่างที่มีความดีนะ งดงามทางด้านความคิดนะครับก็หมายความว่ามีความซื่อตรงมีความซื่อสัตย์ต่อวัดหนองโพและก็ต่อหลวงพ่อเดิมของเรานะ ท่านลองดูนะครับผมพยายามที่จะหมุนให้ท่านได้ชมทั้งสองด้านนั่นแหละนะ ทั้งสองด้านเขาเรียกว่านะครับนะ มีความงดงามมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับมีดเล่มนี้นะ อ่านี่นะครับก็พยายามจะนี่ให้ดูนะครับให้ดูทั้ง ทั้งสองด้านทั้งสองมุมนะ อ่านะครับนะก็จะเต็มไปด้วย คราบไคลนะครับที่สำคัญนั้นจะเต็มไปด้วยความเก่านะเต็มไปด้วยเสน่ห์เต็มไปด้วยความเข้มขลังนี่นะ เอาละก็คือผมจะดึงนะครับนะก็คือชักใบออกมาเสร็จปั๊บก็ลองไปดูในส่วนของ ภายในของฝักนะครับนะข้างนอกก็ว่าเก่าแต่ข้างในนี่เก่าเก่านะ อ่านี่นะครับพยายามจะให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้ชมนะเต็มไปด้วย คราบไคลนะครับนะเต็มไปด้วยความเก่านี่นะนี่อันนี้ก็ให้ท่านได้ลองชมดูนะครับ ผมพยายามจะซูมให้ท่านได้ เห็นทุกอนูนะครับนะไหนๆดูกันแล้วเราก็ต้องดูให้มัน ชัดเจนนะครับนะดูให้มัน เนี่ยทั่วถึงว่ากันง่ายนะครับนะ ท่านก็ลองดูนะครับนะ งาก็ฉ่ำนะครับงาฉ่ำนะก็ ออกสีน้ำตาลนะครับนะ เข้มนิดๆประมาณนี้นะครับประมาณเอาละก็ผมขออนุญาตก็จะวางในส่วนของนะครับนะ ก็คือ ฝักเอาไว้นะครับวางฝักเอาไว้ก่อนนะ อ่านี่ก็พอนะครับชมในส่วนของ นี่นะครับเรียกว่า เดี๋ยวผมจะค่อยๆเลื่อนนะครับค่อยๆเลื่อนให้ท่านได้รับชมในเรื่องของผิวพรรณของเหล็กนะ อ่าเป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมเป็นศิลปะของช่างสอน นะครับที่สำคัญนั้นเป็นเสมาใบโพเต็มใบนะ อ่าเสมาใบโพแบบนี้ต้องเรียกว่า หาชมได้ยากนะครับนะ อ่าเป็นมีดที่ส่งต่อเป็นมีดที่ช่วงคาบเกี่ยวนะ อของมีดยุคต้นนะครับนะเรียกว่างดงามมากเลยทีเดียวนะ อ่านี่นะครับพยายามจะ ให้ท่านได้เห็น ความปราณีตนะครับความปราณีตของมีดเล่มนี้นี่นะก็ นะครับ พยายามจะ หามุมนะครับนะที่ท่านเห็นชัดที่สุด นะโดยเฉพาะในเรื่องของ <coughs> นะครับต้องการซูมนะครับนะให้ท่านเห็นเนื้อใน นะ ความเก่านะครับความเป็นธรรมชาติจริงๆแล้วของ ของถ้าของใช่นะครับใครๆก็ต่อให้คนไม่เป็นนะ อ่าก็ผมเชื่อว่าแต่ละท่านนั้นก็ มีเซนส์ด้วยกันนะครับนะ มีเซนส์ด้วยกันแล้วก็มีจริตด้วยกันทั้งนั้นแหละนะ อ่า คือส่วนใหญ่คนที่ ใช่ก็มักจะมองเห็นในสิ่งที่คนอื่นๆมองไม่เห็นนะ อ่านะครับนะ เขาจะเห็นในสิ่งที่คนอื่นๆมองไม่เห็นนะ ก็นั่นแหละครับถ้าเกิดว่าท่านเห็นแล้วนะเห็นว่าใช่แล้วนะครับต่อให้ผมบอกว่าใช่แค่ไหนอย่างไรบางท่านก็บอกไม่ใช่นะ อ่านะครับนะ เมื่อท่านเห็นว่าใช่แล้วครับเมื่อตัดสินใจแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปปรึกษาใครการปรึกษาเป็นเรื่องที่ดีผมเคยตอกย้ำซ้ำเติมเรื่องนี้นะครับ การปรึกษาเป็นเรื่องที่ดีแต่เมื่อปรึกษานะครับนะ ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะ อ่า การปรึกษาเป็นเรื่องที่ดีนะครับนะก็ต้องปรึกษา ถ้าไปปรึกษาคนผิดคนเมื่อไหร่นะครับก็หมายความว่าไปปรึกษาคนที่ไม่รู้ลึกคนที่ไม่รู้กว้างคนไม่รู้จริงขึ้นมานะ อ่าอันนั้นก็จะทำให้ท่านนั้น ก็จะเสียความรู้สึกได้นะเสียโอกาสเอางี้ดีกว่านะอ่าสิ่งแรกจะทำให้ท่านนั้นเสียโอกาสนะครับ อ่าก็หมายความว่าแทนที่จะได้ของดีนะ อ่าก็กลับไม่ได้ของดีไปนะครับนี่อย่างนี้เป็นต้นนะ อ่าอ่าก็หมายความว่าเรา เจอของดีแล้วแต่ไปปรึกษาคนที่เขาไม่รู้จริงว่ากันง่ายนะครับที่สำคัญก็เวลาเราอยากจะได้อะไรสักอย่างนะครับเราก็จะไปฝาก ความหวังนะครับนะไว้กับคนใดคนหนึ่งนะอย่าไปคาดหวังว่าคนอื่นนั้นก็จะเห็นเหมือนเราเขาจะคิดเหมือนเราเขาจะทำเหมือนเรานะ ผมเชื่อว่าคนเราเห็นไม่เหมือนกันนะครับ นะ ดังคำที่ผมกล่าวไว้เบื้องต้นสองคนนั้นโยนตามช่องอีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไหร่ก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมนะ แต่ส่วนอีกคนที่เขามีสายตาแหลมคมไม่ว่าเขาจะมองมุมไหนตรงไหนอย่างไรนั้นก็จะเห็นเต็มไปด้วยดวงดาวแพรวๆไปหมดเลย นะ เพราะฉะนั้นนะครับก็คือไม่จำเป็นนะครับเวลาเราชอบอะไรสักอย่างเมื่อเรา ใช้เซนส์ของเราแล้วนะครับใช้จริตของเราแล้วมองแล้วนะครับก็แม้กระทั่งผมเองนะผมแนะนำนะครับไม่จำเป็นไม่ต้องมาปรึกษาเลยนะ อ่านะครับนะ ผมก็อย่างที่ผมบอกนะครับมีดทุกเล่มนั้นก็ล้วนแต่ว่าผมได้คัด เลือกนะครับได้คัดสรรมาเป็นอย่างดีอันนี้ก็ดีสำหรับผมนะ แต่ถ้าเกิดว่าดีผมว่าดีนะหากท่านบอกว่าไม่ดีก็ไม่จำเป็นต้องหยิบไปนะครับนะ อ่า เพราะว่าเอาที่เราชอบที่สุดเอาที่เรารักที่สุดเอาที่ตรงจริตเราที่สุดเอาที่เซนส์เราบอกเราน่าจะใช่ที่สุดแล้วนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะ นั่นแหละครับถ้าเป็นอย่างนั้นเมื่อท่านตัดสินใจไปแล้วนี่ก็ไม่จำเป็นเลยนะครับที่จะต้องไปตะเวนถามคนนู้นทีคนนี้ทีอะไรต่างๆพวกนี้นะ นะครับไม่จำเป็นนะไม่จำเป็นต้องไปถามเขานะครับนะเราเป็นผู้ตัดสินใจเราต้องเชื่อมั่นในตัวเองนะครับนะคนที่ดีที่สุดคนที่ใช่ที่สุดคือตัวเรานะ ต้องคิดอย่างนี้เลยนะครับนะ คิดอย่างนี้เลยนะ เมื่อตัดสินใจแล้วก็อย่า ไปคาดหวังว่า จะให้คนอื่นนั้น เห็นเหมือนเรานะครับบอกเราว่าใช่นะครับนะ <coughs> อันนี้แหละครับการผมจึงไม่อยากที่จะต้องไปตอบนะ อ่าก็เนื่องจากว่าคนเราเนี่ยเวลา ทุกคำถามแหละก็คือเขาคนที่ถามมาก็ปักธงไว้คือคือคำตอบเดียวนะ อ่าจริงๆแล้วแต่ละท่านที่บูชามีดมานะครับนะ อ่าผมเคยยกตัวอย่างให้ท่านได้ทราบนะครับนะ อ่าตัดสินใจบูชามาต้องถามก่อนว่านะครับนะมีดหลวงพ่อเดิมผมเคยยกตัวอย่างให้ท่านได้เห็นนะครับนะถ้าเป็นรถเหมือนรถซุปเปอร์คาร์นะ เหมือนตระกูลรถที่เขาเรียกว่านะครับรถยุโรปว่ากันง่ายนะ คงไม่มีเจ้าของรถ เบนซ์คันไหนนะครับนะ เวลาเราเอาเงินแสนไปแลกนะสมมติเราอยากได้รถเบนซ์เนี่ยเรากำเงินแสนไปได้เลยนะครับนะ อ่าไปขอแลกรถมานะครับลองไปดูซิว่าเขาจะให้มาไหม ผมว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับนะอ่า แบรนด์ของเขาเนี่ยเป็นที่ทราบกันดีว่าถ้าพูดถึงเบนซ์เนี่ยก็ ต้องกำเงินหลายหลายล้านไปนะครับถึงจะเขาถึงจะให้เรามาอ่าว่ากันง่ายนะ อ่า นะครับเพราะฉะนั้นนี่ถ้าเกิดว่าเรา ไป ซื้อจักรยานมาอย่างนี้นะครับนะแล้วก็จะมาถามว่าอันนี้มันเป็นรถเบนซ์ไหมอะไรประมาณนี้นะครับนะ อ่าผมว่ามันมันมันบอกตั้งแต่ราคาแล้วนะครับนะ อ่านะ อ่าบางคนพูดถึงราคานะครับนะคือราคารถเบนซ์นี่เขาก็ไม่ไม่เขาก็ไม่มองนะครับนะเขาก็ไม่ไม่ชอบประมาณนี้นะ เออนะ ก็คือหันหลังให้ได้เลยนะครับนะ แล้วส่วนใหญ่ไปซื้อจักรยานมาแล้วก็มาถามว่ารถผมเป็นรถเบนซ์ไหมประมาณนี้นะ อ่านะครับอันนี้ก็เรียนท่านตรงๆนะ ให้ลองพิจารณาดูนะครับนะน่าจะตอบตัวเองได้นะครับนะเวลาถามมาก็ตอบยากๆนะครับนะ อ่าคนตอบนี่ยากมากเลยนะ อ่าก็เรียนท่านอย่างนี้นะครับนะ อ่า เรียนท่านอย่างนี้เลยนะ เอาล่ะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามานะครับก็พอสมควรนะครับนะผมพยายามที่จะให้ท่าน ดูรายละเอียดนี่แหละนะครับนะของมีดแต่ละเล่มนะ ก็เมื่อดูแล้วนะครับนะมันติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับก็ ท่านก็โทรถามเข้ามานะครับนะโทรเข้ามานะ ผมจะตอบนะในทุกๆคำถามถ้าเป็นมีดที่ผมทำคลิปทำวิดีโอนะครับแต่ถ้าเป็นมีดท่านอื่นส่งเข้ามาแม้กระทั่งมีดของท่านเองก็มีที่มานะครับนะ ผมขออนุญาตก็จะไม่ตอบนะครับนะขออนุญาตจะไม่ตอบเลยนะก็เนื่องจากว่าถ้าตอบไปแล้ว มันดูเหมือนจะดีนั่นแหละแต่ตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับอันนี้ก็เรียนท่านตรงๆว่า อาจจะไม่ตอบนะครับนะก็ไม่ว่ากันนะคงไม่ว่ากันนะครับนะก็เรียนไปเพื่อที่จะ รับทราบกันนั่นแหละนะครับนะก็ไม่ได้ไม่อยากที่จะอยากจะตอบให้กับทุกๆท่านนั่นแหละนะแต่มันตอบไม่ได้จริงๆนะครับเมื่อตอบไปแล้วมันไปทำลายความรู้สึกของผู้ที่ถามเข้ามานะ ให้ผมว่าทุกท่านมีคำตอบอยู่ในตัวแล้วล่ะนะครับนะเริ่มต้นตั้งแต่ นะครับนะบางท่านก็หาของถูกๆนะ ก็ท่านคู่ควรในสิ่งเหล่านั้นก็ต้องต้องยอมรับนะครับนะต้องยอมรับเลยนะมันไม่มีที่ไหนหรอกครับก็คือ ถ้าจะเอาจักรยานมาถามว่ามันเป็นรถเบนซ์ไหมนะครับก็ตอบตรงๆว่ามองตรงไหนอย่างไรก็ไม่ใช่รถเบนซ์นะครับนะก็เป็นจักรยานอยู่วันยังค่ำนะ เอาล่ะนะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามายี่สิบหกกับสิบห้าวินาทีก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่าน ใหม่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับหรือท่านเก่าก็ดีนะครับต้องกราบขอบพระคุณมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกันที่สำคัญนั้นเวลาเข้ามาติดตามรับชมก็สามารถที่จะ ส่งข้อความนะครับเข้ามาติชมกันได้นะเข้ามาติชมกันได้นะครับก็ผมด้วยความยินดีนะ นะครับหรือท่านมีเรื่องเล่าต่างๆก็สามารถที่จะมานะครับมามาเล่ามาแชร์นะครับเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนใหม่ๆนะที่เข้ามาติดตามรับชมได้ นะท่านไหนที่เคยใช้นะครับนะเกี่ยวกับเครื่องรางหรือว่ามีดหมอนะครับหรือวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมเมื่อใช้แล้วไปผ่านประสบการณ์ เรื่องราวต่างๆก็สามารถที่จะ มาบอกมาเล่านะครับนะ มาแชร์ประสบการณ์เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนนะครับใหม่ๆที่ไม่เคยเจอเคยเจอเรื่องราวสิ่งเหล่านี้ก็มาเล่าสู่กันฟังได้นะ หรือท่านไหนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อชมแล้วติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับก็อย่าลืมนะอย่าลืมโทรเข้ามาที่ เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกๆคำถาม Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ